ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้แอดต้อมพาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่อโสธรกันนะครับผมอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยงามจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ประชาชนก็ทยอยกันมาเยอะนะครับแต่ละวันนะครับเพื่อนๆหลวงพ่อโสธรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง8ริ้วนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา ชวนเพื่อนๆมากราบไหว้กันนะครับอันนี้คือบริเวณทางเข้านะครับผมด้านขวามือก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับช่วงนี้กำลัง เรียกว่าบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับแล้วก็มุงหลังคาใหม่นะครับก็เลย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ การเศษวัสดุ ตกหล่นด้วยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือบริเวณทางเข้านะ ก็จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมแล้วแต่จิตศรัทธานะครับใส่ในกล่องนะครับผม5บาท10บาท20บาทแล้วแต่กำลังศรัทธาเลยนะครับอันนี้ก็คือด้านในของพระอุโบสถนะครับผมก็จะเห็นหลวงพ่อโสธรนะครับผม วัดหลวงพ่อโสธรนี้ตั้งอยู่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเพื่อนๆเป็นประเภทพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารนะครับนะครับ นิกายมหานิกายนะครับ พระประธานก็คือหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับเพื่อนๆโดยประวัติแล้วนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเดิมชื่อวัดหงส์นะครับสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรนะครับหรือว่าพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทราเป็นพระพุทธรูปนะครับปั้น ปางสมาธิหน้าตักกว้าง 1.65 เมตรสูง 1.98 เมตรฝีมือช่างล้านช้างนะครับผม ก็มีตำนานเล่าขานกันว่าหลวงพ่อโสธรนะครับผมเป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิหน้าตักกว้างศอกเศษมีรูปทรงที่สวยงามครับได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมาและมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้แต่พระสงฆ์ในวัดเกรงจะมีผู้มาลักพาไปจึงได้เอา ปูนพอกเสริมหุ้มองค์เดิมไว้จนมีลักษณะที่เห็นในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆนี่ครับองค์กลางนะครับองค์กลางนะครับผม สวยงามมากเลยครับผมเป็นสีทองเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ครับประชาชนก็มากราบไหว้สักการะนะครับผมและก็มี บทสวดมนต์อยู่ด้านหน้านะครับจะเห็นอยู่นะครับเป็นหินอ่อนนะครับเพื่อนๆ จังหวัดฉะเชิงเทราก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพนะครับผมใช้เวลาในการเดินทางเพียง1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศและก็วิถีชีวิตแห่งธรรมชาติเรียบง่ายท่ามกลางสายน้ำของบางปะกงนะครับเพื่อนๆแล้วด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของ หลวงพ่อโสธรนะครับที่จำลองออกมาให้ประชาชนได้กราบสักการะบูชาอีกหนึ่งแห่งนะครับผมคือด้านนอกนะครับผม นี่ครับหรือว่าก็เรียกว่าพระวิหารนะครับอีกด้านหนึ่งเนาะแล้วก็ส่วนตรงด้านนี้ก็ด้านขวามือเขาก็จะมีการเอาไข่ต้มนะครับมาแก้บนกันนะครับเพื่อนๆใครที่มาบนกันนะครับเพราะว่าหลวงพ่อโสธรท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับผมต้อมก็ในอดีตก็เคยเอาไข่ต้มมานะครับผมแล้วก็มาไหว้นะครับ2 ครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับทีละ100 ฟองนะครับ100 ฟองนะครับผม แล้วเวลา เราจะกลับนะครับเราก็ไม่ต้องลากลับนะครับผมคือว่า ไข่ต้มเขาก็จะเอาไปให้กับโรงเรียนหรือว่าเอาไปให้กับค่ายทหารนะครับเพื่อที่จะไปปรุงเป็นอาหารต่อไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับก่อนที่จะเข้ามาก็อย่าลืมนะครับถอดรองเท้ากันให้เรียบร้อยนะครับผมเขาจะมี ที่วางรองเท้าให้นะครับเพื่อนๆนี่ครับจะกราบอยู่ด้านนอกนี้หรือว่าจะเดินเข้ามาข้างในนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เอาทองเปลวแผ่นทองเปลวนะเอามาติด ใน องค์ท่านนะครับแต่ละองค์นะแล้วก็มีพระประจำวันเกิดด้วยนะครับเพื่อนๆด้านในนะครับผมนี่คือพระปางต่างๆนะครับมีพระนาคปกด้วยนะครับเป็นพระประจำวันเสาร์ของผมนะครับผมอยู่ขวามือนี่นะครับ นี่ครับแล้วก็มีตู้บริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารพระสงฆ์นะครับหรือว่าเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าพระสงฆ์ที่ป่วยนะครับหรือว่าค่าน้ำค่าไฟค่าที่ดินวัดหรือว่าการบริจาคการมุงกระเบื้องหลังคาโบสถ์ก็มีนะครับเพื่อนๆมีกล่องให้เราบริจาคเยอะเลยนะครับผม นี่ครับ ครับวัดหลวงพ่อโสธรเป็นศาสนสถานที่มักจะมีผู้มีจิตศรัทธา มากราบไหว้มาบนหลวงพ่อโสธรเพื่อขอพรอยู่เป็นประจำนะครับผมบางก็ขอให้ช่วยบันดาลโชคลาภเงินทองบ้างก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยและสุขภาพดีนะครับผมอันนี้คือ พระสังกัจจายนะครับเพื่อนๆ <laughs> ต้องก็ได้ หยอดปัจจัยทำบุญนะครับใส่ที่สะดือท่านไปแล้วนะครับ นี่ครับนะครับ นี่ครับ ก็นับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูลายมือดูดวงชะตาวันเดือนปีเกิดดูดวงด้วยไพ่ยิปซีหรืออาศัยศาสตร์การพยากรณ์ด้วย ไพ่เทวมันตาพยากรณ์นะครับซึ่งเป็นศาสตร์โบราณที่อาศัยไพ่เทพ78ใบที่มีพลังและได้รับการนับถือจากผู้คนทั่วโลกนะครับผม นี่ครับ อันนี้ครับสวยงามนะครับเป็นพระประจำวันนะครับของเพื่อนๆแต่ละท่านนะครับผม สำหรับการทำบุญนะครับก็ทำตามกำลังศรัทธานะครับผมมีมาก มีน้อยนะครับให้กันบริจาคกันตามศรัทธานะครับผมไม่ว่าจะทำบุญมากทำบุญน้อยก็ได้บุญเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ วันนี้ผมมาก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื่องจากฝนตกด้วยนะครับเป็นหน้าฝนเนาะนะครับปกติคนจะเยอะเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดินทางก็สะดวกด้วยนะครับเพื่อนๆ อยู่ห่างกรุงเทพไม่นานเองนะครับเดินทางแค่1ชั่วโมงกว่าๆ2ชั่วโมงเองนะครับ อันนี้ครับสวยงามมากเลยครับผม เอาแผ่นเปลวทองคำเนาะมาแปะที่องค์ท่านนะครับผมหรือบางท่านก็อาจจะซื้อผ้าสบงนะครับผ้าสบงมาห่ม พระนอนหรือพระประจำวันของแต่ละท่านได้เลยนะครับเขาจะมีจุดให้บริการเช่านะครับผม นี่ครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ครับวันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับมากราบไหว้ท่านนะครับเปิดตั้งแต่8 โมงเช้านะครับถึง 4 โมงครึ่งนะครับเพื่อนๆหรือวันนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดเร็วขึ้นนะครับผมประมาณสัก7 โมงเช้านะครับถึง5 โมงเย็นนะครับถ้าวันนักขัตฤกษ์นะครับ ครับมาไหว้แล้วก็ทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็นนะครับเพื่อนๆมีความสุขนะครับผม ครับหลวงพ่อโสธรก็จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงถนนเทพคุณากรตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ห่างสถานีรถไฟ ชุมทางฉะเชิงเทราแค่4 กิโลเมตรเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆจะมาทางรถไฟก็ได้นะครับ อาหารการกินก็เยอะนะครับผมขึ้นชื่อนะครับหลายอย่างนะครับเพื่อนๆ ใกล้กรุงเทพด้วยนะครับผม มีประวัติอันยาวนานนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ทางวัดก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับเพื่อนๆแต่ก่อนก็จะไม่เป็นลักษณะแบบนี้นะแต่ก่อนจะ ก็เรียกว่าเก่ากว่านี้นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ทำใหม่สวยงามนะครับแล้วก็โล่งโปร่งสบายนะครับ นี่ครับผม นี่คือพระนอนนะครับเพื่อนๆพระนอนนะครับพระประจำวันอังคารนะครับเพื่อนๆครับมีพระประจำวันทุกวันเลยนะครับ มาแปะทองกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ แปะทองเปลวเนาะนะครับ นี่ครับ วันหยุดยาวหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็พาครอบครัวและบุตรหลานมากราบไหว้ท่านได้นะครับเพื่อนๆครับผม ครับส่วน สิ่งที่ห้ามขอพร ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใบดำเนาะเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารนะครับห้ามมาขอพรที่นี่เลยนะครับผมและก็ห้ามขอลูกกับหลวงพ่อโสธรนะครับผมนะครับและก็มี4สิ่งที่ขอพรกับหลวงพ่อโสธรแล้วจะสมหวังก็คือเรื่องการเงินการงานสุขภาพการค้าขายธุรกิจนะครับผม นี่ครับแล้วก็วันหลังเพื่อนๆมาก็อย่าลืมแวะมากราบไหว้บูชาหลวงพ่อโสธรกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องต้อมชาแนลไว้ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับอันไหนที่ไหนมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับ